สวัสดีครับผมถังเรสซิ่งคนพยัคฆ์วันนี้เจ้าแมสซี่มีปัญหาครับ อ๋อนี่ครับผมเลยออก ก็คือ มือกวักฟางครับเขาเรียกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไร แล้วเนี่ยครับมันจะเป็นร่องนะครับไอตัวที่เกาะฟางเนี่ย มันหลุดไป เข้าร่องในครับมันไปขัดกันนะครับอย่างเงี้ยพี่ นะครับดูนะครับผมนี่ครับมันอยู่อย่างเงี้ยครับ ตอนที่ผมยัง จะไม่แกะนะครับเพราะว่าถ้าผมถ่ายเยอะอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันมี แบบนี้เนี่ยครับอันนี้กันครับนี่ครับมันอยู่ท่านี้นะครับ สาเหตุที่มันหลุดนะครับ คือ ง่ายๆครับนี่ครับมันจะเป็นไอ้ ปิ้นล็อกตรงนี้ครับขัดใช่ไหมครับมัน ทีนี้ไม่ จังหวะที่ ผมไปขึ้นคันนาหรือเปล่าหรือยังไม่แน่ใจครับหรือว่าอาจฟางที่มันหลุมข้างนึงหรือเปล่า ทีนี้ปากครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ ผมจะดูเนี่ยครับสมมุตินะครับมันอยู่อย่างเงี้ยปาก มันจะอ้าออกมาอย่างเงี้ยครับทีนี้ มันทำตัวนี้ให้ ตัวนี้มันอ้าอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับสังเกตนะครับ ลูกรอกมันจะวิ่งนะครับถ้ามันอยู่อย่างนี้ไม่เป็นไรครับ ทีนี้มันอ้าอย่างนี้ทีนี้ไอ้นี่มันก็หมุนไปครับนี่ครับหมุนไปตามรอบของมัน มันอ้าปุ๊บมันเลยหนีร่องครับทำให้หลุดครับนี่ครับ ปิ้นล็อกตรงนี้ครับมันหลุดมันหักครับพี่น้อง โอ้โหงานเข้าเลยครับต้องรีบเข้ามาในหมู่บ้านเลย <laughs> มาทำเองครับ พอแก้ไขได้ครับ นึกว่าจะหนัก ที่แรกผมนึกว่าเป็นลูกปืนนะครับไม่ใช่ครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับมันหักออก มันไม่มีปิ้นล็อก เลยหมุนไป ทีนี้มันก็เล่นตัวได้ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสังเกตนะครับ นี่ครับนี่ครับ มันไม่มีที่ขาขัดครับมันหายไปแล้ว มันหนีไปไหนไม่รู้ ครับตอนเช้าผมดูว่าไม่มีเพราะเราก็ทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเจอฟางบางฟางหนาแล้วก็ ทำรอบนะครับ ก็แกะ ก็ รีบครับเดี๋ยวไปต่อครับ ก็ได้นะครับ โอเคครับผมก็ถอดแล้วละครับนี่ครับ นี่ครับถอดออกมาครับมันก็ไม่ยากครับ นี่ครับ โอเคครับพี่น้อง โอเคครับ มาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ มันจะวิ่งวนนะครับ ก็ ไม่มีปัญหาครับ ครับ ต้องไม่แตกก็มีนิดนิดนึงครับ ใช้ได้ครับ โอเคครับ คงได้ไปต่อครับอันนี้นึกว่าจะอาจารย์จะหนัก ไม่หนักครับ โอเคครับ ลูกปืนใช้ได้ครับ นี่ครับ สลักไอ้ตัวนี้ครับ มันหลุดครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็หมุนได้ปกติครับ โอเคครับ ครับ ได้แล้วนะครับ โอเค ผ่านครับ โอเคแค่ตกร่องเฉยๆครับ โอเคครับ ผ่านแล้วนะครับ โอเคหมุน เรียบร้อยครับ ก็ขอฝากคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ